พามาดู Supermarket
Welcome to New World New Hampshire.
ไปมาดูกันว่าคนที่นี่เขากินอะไรกันบ้าง ไม่รู้ที่เมืองไทยมี ขายไหม
Instant coffee, right?
ไม่น่าจะมีออกเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์ติง มันเป็น coconut wrap ลองกินปะอยากกินปะ
ได้ได้ อันนี้คือแคบหมูนะครับ ทำแพ็กเกจแบบฝรั่ง ถูกกว่าร้านไทยนะครับ ราคา
เฮ้ยทำไมมันมี
อยู่ที่ 3 ดอลลาร์ประมาณ60กว่าบาท60นิดๆนะฮะ นี่คือซุ้มเบคอนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมชอบ น้ำผลไม้เพราะว่ามันเป็น authentic มันเขาเรียกมันมี pulp อยู่ข้างในมันค่อนข้างจะเหมือนกับว่าคั้นสดนะครับ มันเป็น cold press อะ
นี่อันนี้ไข่
แล้วก็กินอร่อยมาก แต่ว่าตอนเนี้ยถ้าผมชอบนะมาบ่อยๆนะขนมปังครับเพราะขาดไม่ได้
เป็นโปรไบโอ เหมือนยาคู
ของโปรดของลูกสาวเลยครับนี่
แล้วก็ใช้อันนี้ยิง
แค่นี้ยิง ยิงทำไมครับ
เพื่อเวลาไป check out เราจะได้ไม่ต้องไปคุยกับพนักงานนี่ทำอย่างนี้เห็นไหม
ขึ้นดูรายการขึ้นที่รายการนะฮะ
เห็นไหมสองอัน
อันนี้เป็น self checkout แบบที่ทำตั้งแต่ตอนเก็บของเลยนะครับ ไม่ต้องมาเช็คเอาท์แบบ ที่ machine นี่ยาคูก็มีครับออสเตรเลียมั้งใช่ไหมส่งจากออสเตรเลียมา
น่าจะ
โอเคแพงนิดนึงแต่ว่าก็โอเค โอเค ใช่สิ อันนี้คือด้านดีๆของการกินขนมปังที่นี่นะครับขนมปังมีให้เลือกเยอะมาก
นี่มันมีแบบนี้ low carb lower carb สำหรับคนที่ลดน้ำหนัก
ใช้เมล็ด5แบบนะครับ
เออใช้แบบนี้กินแบบนี้ได้ปะ
ได้ได้ หรือเอามาอย่างละอันก็ได้นะ
อันนี้ snack ของเด็ก
What is it?
แล้วก็จะมีนี่เป็น veggie fruit stick เอานี้อันหนึ่งเนาะ
Yeah.
ทอง เทียม
Tasting. Okay. อันนี้
อันนี้อีกรสหนึ่ง Apple Strawberry อัน
อันนี้เป็นน้ำของที่นี่ครับ Antipodes ผมชอบมาก
หยิบมาก่อน
Spark มา Nespresso Collection นะครับ ซึ่งถ้าดูราคาแล้วมันถูกกว่าพวก Nespresso ซะอีกนะฮะ